หลักเกณฑ์อะไรของคนอื่นอะไรเงี้ยกูมีบรรทัดฐานของกูเองแล้วกูก็จะทำแบบเนี้ยมันก็เลยทำตามใจตัวเองมันก็เลยไปขัดตาพวกมึงอะไรอย่างงี้
อืมอืม ใช่ ขัด ใช่ Welcome to PP Channel สวัสดีค่ะพบกับบุมกับบ่องนะคะใน Recap Thailand x Laos Hip Hop Connection
Welcome to Prephim Channel สวัสดีครับผม Thailand Lao Hip Hop Connection
EP 1 Episode 1 นั่นเองค่ะ
เป็นไงครับบูมเป็นไงครับ
Yes.
บูมก่อนนะที่บอกว่าวันที่น้องไปถ่ายกันอะบูมอยากเราอะอยากไปถ่ายเบื้องหลังมากเลยแต่พอวันนั้นอะเอ้าลืมวัน
<laughs> อะไรวะ
บูมมันลืมวันเองน้องตูนบอกแล้วว่ามีเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเอาแบบไปถ่ายกันแล้วบูมเอ้ยอยากไปถ่าย
อืม
vlog นู่นนี่นั่นเนาะอะไรอย่างเงี้ยลืมวันจริงๆบูมทำงานจนบูมลืมวันบูมแบบเฮ้ยเห็นน้องถ่ายเอ้าแต่น้องก็ไม่ได้แบบว่าพี่บูมน้องไม่เศร้าซีนะน้องแบบน่ารักมากขอชื่นชมกราฟิกหรืออะไรอย่างงี้ของน้องตูน
อืมอืม คือเขาทำแบบจริงจังอ่ะเหมือนแบบ Cypherology อ่ะคือแบบทำแบบจริงจัง
ใช่ ใช่ แล้วคือดีอะเนาะน้องตูนเก่งมากนะคะขอชื่นชมน้องตูนนะคะแล้วก็ขอชื่นชมในความพยายามของทุกคนที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะคะทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเคเริ่มแรกก่อนเลยก็คือเขาไปถ่ายเสาชิงช้ากันคือก็รู้แหละว่ามันอากาศร้อนอะแต่เขาก็พยายามกันเต็มที่นะวันนั้นอะแล้วก็ของทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนาะน้องก็ไปถ่ายกันที่แบบของทางน้องกันเพราะว่ามาถ่ายร่วมกันไม่ได้
อืม แต่เรารู้สึกว่าก็ดูแบบ
ดู smooth
ดู smooth ดูไม่ได้แบบว่า
<laughs> ไม่ได้ต่างกัน
เออ
ดูเหมือนอยู่ที่เดียวกันนะ
ใช่เหมือนถ่ายมาด้วยกันอ่ะคือพออันเนี้ยเป็น Thailand X Laos Hip Hop Connection เนี่ยมันก็ดูแบบหลากหลายขึ้นนะหลากหลายสไตล์หลากหลายแนวหลากหลายเนื้อหาที่พูดอะไรเงี้ยอย่างครั้งที่แล้วแนว old school มันก็จะเน้นไปแบบว่า rhyme มีความหมาย rhyme คม rhyme ลึกอะไรเงี้ยอันนี้มันก็จะหลากหลายขึ้นเพราะว่าไม่ได้เน้นไป old school เดียวละ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่านะคะ PUNYARB ค่ะวัง
PUNYARB นี่เป็นน้องที่ rap smooth นะ
เนาะ
smooth นะเนี่ยอย่างที่น้องเขาบอก I can rap แม้กูเป็นเด็ก R&B ทำเพลงแนวแบบเป็นเมโลดี้ rap อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาก็บอกให้กูก็ rap ได้นะเว้ยถึงกูจะเป็นเด็ก R&B กูชอบตอนกู
Yes.
rap ปะปนไปกับเมโลดี้คือเขาชอบแรปเมโลดี้getting
ที่บอก
all those cash ตอนนี้กูเพิ่ง16กูก็รับเงินเราเนี่ย
ห่างกับเราก็14 ปีอะเด้อ
พวกมึงเอาแต่แซะแต่ไม่เคยทำสักทีกูปฏิญาณกับตัวเองว่าจะไม่หายใจทิ้งไปวันๆ
เอาจริงๆนะตอน16เราคิดอะไรกันอยู่อะ
ตอน16อ่ะไม่ได้คิดอะไรเลย16นี่แม่ง
วิ่งเล่นอยู่16นี่อยู่ม.4 อยู่เลยอะ
ม .4 ม.5 เองอะจีบหญิงไล่จีบหญิงเป็นวันอะผมอะจริงนะแม่งตอนนั้นนี่คือแบบเฮ้ยไปเซ็นปิ่นไปล่าหญิงด้วย <laughs> กูลันกูทำในทางของตัวเองเขียนรามเป็นพันคำคือแบบอิจฉาน้องสมัยนี้มากเลยอะเขารู้ตัวเร็วอะว่าเขาอยากทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เฮ้ยกูจะทำสิ่งเนี้ยมันเป็นความสุขของกูอะไรเงี้ยค่าฟีดจาก
เขาต้องการอะไร
1,500 ตอนนี้มันมากกว่า 5,000 เยสเคอาจจะไม่ได้เยอะมากมายนะแต่เราว่าสำหรับคนอายุ16หาเงินได้ทีละ
ใช่
5,000 5,000 นี่เยอะมากนะ
ใช่ ใช่
Yes.
ตอนเรา16ถ้ามีเงินจริงๆมีเงินไปโรงเรียนสัก100-200นี่ก็เศรษฐีนะ
แล้วของบูมอะเป็นเอกชนอะได้เงินไปไม่ถึง100อะเพราะมีข้าวที่โรงเรียนอยู่แล้วซื้อแค่ขนมอย่างเงี้ย
ตอนม.ปลายผมได้เงินวันละ60 บาทต้องเก็บ20ไว้บ้านทุกวันเพราะว่าแบบเก็บเงินเนี่ยจริงเอาไปเตรียมงานแค่40 แบบเก็บแค่20อะไรอย่างเงี้ยผมก็ค่า
ไม่ต้องเข้าใจเข้าใจ เพราะเราไม่ได้หาเงินเอง
ใช่เพราะไม่ได้หาเงินเองแล้วก็สิ่งเร้ามันน้อยกว่านี้เยอะ
Yes.
เห็นเพียงเป้าหมายอยู่ข้างหน้ากูพร้อมจะลุยและฆ่ามันกูฆ่าฟันฆ่ามันกูฆ่าฟัน
เออพร้อมจะลุยทุกอุปสรรคทุกขีดจำกัดทุกกฎบัญญัติเพื่อนแม่งก็ถามว่าทำไมปันดีจังอะ
อืม
อ๋อคือแบบว่าเขาแหกทุกกฎทุกอย่างอุปสรรคอะไรกูก็พร้อมลุย
อืม เพื่อนถามดีจังวะ
เออทำไมพลังมึงเยอะจังที่แบบเออลุยทุกอย่าง
ดีแล้วมีพลังตอนเนี้ยใส่ให้เต็มที่จริงๆเพราะเรามีไฟไง
อืม แล้วชีวิตมึงได้คิดเหมือนอย่างที่เธอพูดเมื่อกี้เลยแล้วชีวิตมึงได้ลิขิตยังไงก่อนที่หัวใจมันเต้นผิดจังหวะวันนี้มึงได้ลองทำสิ่งที่รักยังไงเหมือนเขาก็ตอบอะว่าเฮ้ยเพื่อนบอกว่าทำไมมึงดีดจังอ้าวแล้วชีวิตมึงอะมึงลิขิตหรือยัง
อืม มันจะทำอะไร
เดี๋ยววันหนึ่งหัวใจมึงก็เต้นผิดจังหวะก็เหมือนวันหนึ่งมึงก็จะต้องแก่ต้องตายแล้ววันเนี้ยมึงได้ทำสิ่งที่รักยังแล้วทำไมกูจะต้องไม่ดีดเออ
ทุกวันนี้หวังได้ทำสิ่งที่หวังรักยัง เราไม่รู้เลยเว้ยว่าสิ่งที่เรารักจริงๆอะคืออะไร
ยังหาไม่เจอเลย
แต่ที่เราทำอะมันคือสิ่งที่เรารู้สึกเราทำแล้วเราโอเคกับมัน
จริงๆเนี่ยอย่าง YouTube เนี่ยก็ไม่รู้นะว่ารักหรือเปล่าแต่ก็ถ้าไม่ทำเรารู้สึกแย่เนี่ยอย่างที่เมื่อต้นคลิป reaction บอกว่าไม่ค่อยได้ทำอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเห็นแบบ
รู้สึกแย่
เออมันผลลัพธ์มันออกมาแบบไม่โอเคเงี้ยมันก็รู้สึกแย่ Hey everything ain't been same กูทำเพราะรัก
Yes.
fuck famous คือเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมกูทำสิ่งเนี้ยเพราะรัก
อืม
fuck famous คือแบบไม่ได้สนใจความดังความมีชื่อเสียงอะไรเพื่อนแท้มันก็จะ
อืม
stay
ก็ยังอยู่
even if the time has changed
แบบเวลา
ถึงแม้ เวลาจะเปลี่ยนกูไม่แคร์อะไรถึงมีเพื่อนน้อยแต่มันก็ 100%
ชอบคำนี้นะถึงมีเพื่อนน้อยแต่ 100% My friend my crew my fam my bro my name is PUNYAR to the B motherfucker พันยาบนั่นเองโอเคต่อไปมา
เออ 100%
Hurricane นะคะ
Hurricanes
กูมา rap เพื่อลิงก์ hiphop ข้ามฝั่งโขงไม่จำเป็นต้องแท็บ
อันนี้คือเขาแปลมาแล้วถูกป่ะ
คือเขาก็ rap เป็นภาษา laos ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือมาแปลเป็นภาษาไทย
อ่า กูมา rap เพื่อลิง hiphop ข้ามฝั่งโขงไม่จำเป็นต้อง trap มันก็ lit shit ลิง hiphop ก็คือเชื่อมต่อ
อ่า
hiphop ไทยกับ hiphop ลาวข้ามฝั่งโขงกันเออ
ใช่ ชอบคำนี้ว่ะเนาะลิงก์ฮิปฮอปอ่ะ
เออ ใช่ไม่จำเป็นต้อง
กู
trap มันก็ lit shit ก็คือไม่ต้อง
ใช่ กู
trap กันได้เว้ยมันก็
อืม
lit ได้มันก็มันได้
กู spit แบบไม่ต้องเปิดสูตรโกง
เออ
<laughs> ต้องเปิดสูตรโกงด้วยนะ
ไม่ต้องมีสูตรไม่ต้องมีตัวช่วย
ไม่ต้องมีสูตรอะไรเงี้ยกูหยุด
Yes.
trap มาโอมา flow ตาม feel กับ beat สไตล์ chill อันนี้คือเขาอย่างนี้ว่าคือเขาแบบเขามาสาย
เออ
trap ใช่ไหมแล้วคือเขาแบบเขาหยุด
อืม
trap เนี่ยเพื่อมาทำเนี่ยเพื่อมาโอเอ้ยน่ารักกูเฮียพลังก่อนเจริญกูรวบรวมพลังก่อนที่จะเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อืม อืมอืม
นี่เพราะความสำเร็จไม่ได้วัดที่เกรดอันนี้ใช่เพราะกูนั้นนะถามตัวเองถึงต้นสายปลายเหตุว่าทำไมเราถึงต้องชอบอาย
อืม
รีบใช้ชีวิตเดี๋ยวมันก็ late ก็คือเดี๋ยวมันก็สาย
อืม
คือแบบเฮ้ยทำไมต้องอายวะคนเราเว้ยเอาจริงเมื่อก่อนเรามีความรู้สึกอายมากเลยนะการใช้ชีวิตเราจะกล้าทำตรงนี้เราจะก้าวไปได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องแบบเฮ้ยทำไมเราถึงชอบอายวะรีบใช้ชีวิตวะก่อนที่มันจะสายไป
อืม จริงๆนะอันนี้มันก็ตรงกับพวกเราเหมือนกันนะกับเรื่องการทำ
อืม
YouTube อะไรเงี้ยแรกๆที่แบบเออมันก็แบบเขินๆอายๆแบบเฮ้ยไม่กล้าทำกลัวแบบคนด่าคนว่าอะไรเงี้ยแต่ก็วันนั้นเราก็ตัดสินใจนะไอ้เหี้ย
ใช่ เขิน ก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมา
ก้าวข้ามแล้วก็ไม่สนใจคำพูดคนอื่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็เออมันก็ดีอ่ะมันก็ดีอ่ะ
ใช่ ดีขึ้น ยังไม่ลงมือทำอาจจะได้แค่เศษกูอัปเกรดจาก2ปีที่ผ่านมากูผ่านแดดตัวดำเหมือนเอาถ่านมาทาเหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวประมาณนี้และ this my way ที่กูเดินเรามันต่างห่างมึงไกลมึงไม่ไหวเพราะว่าใจมึงตุ๊ดโอ้
เพราะว่ากูเริ่มลงมือทำไงกูก็เลยเดินมาไกลกว่าพวกมึงเยอะเพราะว่ามึงไงมันใจตุ๊ดไม่ยอมลงมือทำสักที
Waste out time พวกขี้แถพวกตอแหลกูไม่หยุดใครมาฉุดกูจะไปให้มันสุดนี่ไอ้กู
ไม่เสียเวลากับพวกที่แถพวกตอแหลกูจะไปแล้วกูไม่ยอมให้พวกมึงมาหยุดกูหรอก
รามกูสวยเหมือนจัดจานกูมีบรรทัดฐานแต่ไม่ใช้หลักการกูทำให้พวกมึงขัดตาก็คือขัดหูขัดตาพวกเขาอะไรอย่างนี้
กูเขียนรามเนี่ยกูแบบประดิษฐ์ประดอยให้มันสวยเหมือนแบบจัดจานอาหารอะไรอย่างงี้
ใช่แต่
มีบรรทัดฐานแต่ไม่ใช้หลักการน่าจะหมายถึงว่าแบบเขาไม่สนแบบหลักเกณฑ์อะไรของคนอื่นอะไรเงี้ยกูมีบรรทัดฐานของกูเองแล้วกูก็จะทำแบบเนี้ยมันก็เลยทำตามใจตัวเองมันก็เลยไปขัดตาพวกมึงอะไรอย่างงี้
ใช่ ขัด ใช่ แล้วมึงไม่เลียวจริงเอาแต่ผัดคำถามกูสัมผัสคำสามให้มึงฟังมึงบอกว่ากูได้แต่ร้องเอาแต่เอื้อนในแท็กนี้
ก็ไม่เอื้อนนะเขาก็ rap หมดเลยนะเออ
ไม่เอื้อนนะ rap ได้อยู่นะ กู rap ให้มึงยังทั้งใน beat oh no melody นี่ชอบคำเนี้ย oh no melody
อ๋อแล้วว่าปกติเขาอาจจะทำเพลงเป็นเมโลดี้แล้วเขาก็โดนคนว่าเยอะว่าเฮ้ยมึงเมโลดี้แม่งไม่ใช่
ใช่
rap จริงๆอะไรเงี้ย
เอาแต่ร้องเอาแต่เอื้อนอะไรอย่างงี้
แล้ว คนก็คงบอกว่าเดี๋ยวมา track เนี้ยพวกมึงก็เอื้อนอีกเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยกู rap ให้มึงยังทั้งใน beat oh no melody เนี่ยกูเนี่ย rap แล้วนะเว้ยใน beat ที่มันโอสคูลแล้วก็ไม่มีเมโลดี้ด้วยโอเคยังกูก็ rap ได้เออ
กูที่พวกคุณคุ้นตากูหาความรู้พัฒนาไมเลนจับหูจับตาแล้วฟังเอาไว้นี่แหละกูเฮอริเคนนี่คือไม่ว่าเขาจะ
เออ
trap หรือจะโอบุ้มว่าทุกคนเว้ยทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเขาหรือใครก็ตามบุมเชื่อว่าทุกคนนะสามารถ rap ได้แบบถ้าคุณ rap ได้คุณสามารถ rap ได้ทุก beat อะไป trap เดี๋ยวก็ไปโอเดี๋ยวโอไป trap ได้หมดแต่เขาชอบความชอบของคนเรามันไม่เหมือนกันใช่ปะคุณอยากไปโอคุณโอคุณอยากไป trap ก็คือความชอบของเราต่อไป Sunday Boy พูดถึงเรื่องกองเรื่องแก๊งพูดแต่อุดมการณ์มีแต่คำด่าด่าจมแช่งมึงแกล้งบ้าวาจา
พวกกูฝึกฝนแสดงไม่ได้พึ่งปาฏิหาริย์เขาแปลมาจากภาษาลาวนะบางคำอาจจะเขียนผิดเขียนถูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวพยายามแปลให้
ไม่ได้พึ่งปฏิ ใช่ แต่ไม่เป็นไรเราอ่านเข้าใจใช่
เขากำลังบอกว่าพูดถึงแต่เรื่องแก๊งเรื่องอุดมการณ์ด่าคนอื่นพูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาด่าคนพวกนี้อยู่แล้วเขาก็บอกว่าพวกกูไม่ทำแบบนั้นพวกกูฝึกฝนแสดง
ไม่ต้องพึ่งปาฏิหาริย์
ฝึกอะพยายามทำให้กูแสดงทุกอย่างออกมาได้ดีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามึงอยากเจอของแข็งให้มึงโชว์มาตรฐานอ๋อถ้ามึงอยากเจอแบบเจอกูอะกูเนี่ยของแข็งมึงแบบโชว์มาตรฐานของมึงให้แบบให้มันดีก่อนอะ
ถูกต้อง
ให้ skill มึงมันถึงระดับมาตรฐานก่อนแล้วค่อยมาเจอของแข็ง
เป็นการกัดที่ไม่มีคำหยาบนะบอกกูเป็นแบบนี้จังสั้นฟันนี่แนวนั้นเดี๋ยวมึงกินกำปั้นก็หมายถึงบอกกูเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ตลกว่ะเดี๋ยวมึงเจอกำปั้นสติความคิดที่มึงหวังเพ้อฝันอยากดังลับหลังสหายพวกกูมีกันก็คือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยความคิดที่แบบหวังว่าแบบเฮ้ยมึงแบบเพ้อฝันเหรอวะชอบแบบดังอ่ะคือเหมือนนินทาลับหลังอ่ะ
อืม
แบบมึงอยากดังหรอนู่นเนี่ยแต่พวกกูเนี่ยคือแบบมีแบบสหายที่แบบเป็นเพื่อนกันแบ่งปันช่วยมีปัญหาก็ช่วยเหลือกันอะพวกเราพร้อมรันไปด้วยกันกูจะเป็นตัวกูแหละไม่ทำตามใครมีกรอบกูจับเอามา
ฉีกกูไม่อยู่ในกรอบ
ฉีก ถ้าไปทำตามมึงคงไม่เห็นโลกกว้าง
อ่าอ่า
แค่บททดสอบก็อย่าเพิ่งติดปีกเอ้ยอันนี้ชอบเหมือนความรู้สึกว่าแบบแค่มันแค่บททดสอบแค่เริ่มต้นอะอย่าเพิ่งกลาง
อย่า อย่าเพิ่งทะนนตนว่าเก่งอะไรอย่างงี้
ถูกต้อง
นี่มันแค่แบบแค่เริ่มต้นเอง
ใช่อย่าคิดเป็นศัตรูกับฝันที่จะไป ผิดระบอบล้ำเส้นควรหลีก
กับฝันที่ตัวเองฝันเนี่ยอย่าไปเป็นศัตรูกับมันพอคนอื่นพูดบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยกูแบบเพ้อฝันหรือเปล่ากูอะไรเงี้ยก็คือแบบให้ศรัทธาในความฝันแล้วก็เรียกว่าเส้นควรหลีกก็คือแบบอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันไม่ควรทำเนี่ยก็หลีกเลี่ยงซะมาไวเหมือนสายน้ำให้มันดีที่สุดและไม่มีใครมาเหมือนอีก
ไง ทำอะไรก็ตามที่แบบไม่อยากให้เหมือนใครอ่ะ
เราว่าเขาน่าจะเปรียบกับว่าสายน้ำมันไม่มีทางย้อนกลับอะทำทุกวันนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรให้มันเหมือนใครไม่จำเป็นต้องเหมือนสิ่งที่เขาบอกกันมาว่าต้องทำแบบนู้นแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ ไม่มีทางสิ้นสุดไม่มีคิดวันพักอ่ะอาจไม่มีวันหยุดแต่กูรู้สึกมันไม่ได้คิดถึงวันที่จะพักเลยอ่ะ
อืม
ดีเนาะ <laughs> แม้อาจเคยสะดุดกูยังสู้ปักหลักไม่ใช่แค่เปลี่ยนลุคแล้วบอกว่าโคตรชอบเฮ้ยอันนี้ดีคือแบบไม่ใช่แบบเฮ้ยกูเปลี่ยนลุคว่ากูชอบลุคนี้กูชอบแนวนี้แนวนี้อะไร
อืม เออเออ คือไม่ได้ hiphop แค่แต่งตัวไงเออ
ถูกไหนใครคิดจะหยุดกูมอบให้เลยฟักสิ่งที่กูทำอยู่จนมาถึงวันนี้กูเริ่มเตรียมตัวตลอดเพราะใจกูมันบอกว่าโคตรหลักคือที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาแบบเหมือนเตรียมตัวตลอดอะไม่แบบไม่โคงเคงไปไหนอะไรอย่างงี้กูพยายามที่จะยึดมั่นอะไรอย่างงี้นะคะแล้วเขารักใน hiphop นะคะโอเคต่อไปลิจิสเย้แปลเป็นไทยมาให้ด้วยดีจัง
พอดีน้องให้มาเป็นแบบแปลไทยมาแล้วจริงๆก็อยากดูภาษาอังกฤษเหมือนกันนะแต่ว่าเขาให้มาแบบนี้ก็เอาแบบนี้แล้วกัน
ผมมาจากกรุงเทพมหานครคอยดูผมแย่งไมค์มาแล้วแก้ไขมาตรฐานถึงเวลาจะดันมันสูงขึ้นอ๋อคือเหมือนว่าต้องการให้ rap สูงขึ้นอะไรอย่างงี้
คือหมายถึงว่าคนที่แม่งครองไมค์อยู่ตอนนี้มึงแม่งมาตรฐานยังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูจะไปแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยถึงเวลาที่กูจะแบบทำให้ hiphop มันสูงขึ้นแล้ว
ถูกเลี้ยงให้โตเป็นนักสู้ทั้งวันทั้งคืนตอนที่ผมจะฆ่า cypher นี้ผมเริ่ม rap ตั้งแต่แม่คุณยังเป็นพระอ้อม
โตเป็นนักสู้แบบเหมือนที่บ้านแบบเลี้ยงมาแบบทรหดอดทนอะไรเงี้ยแล้วจะมาฆ่า cypher นี้เหมือนแบบว่ามา kill beat นี้อะไรเงี้ย
วิธีที่ค้นหาว่าใครที่เก่งที่สุดเป็นคำถามที่ผมจะตอบอ้างขึ้นมาในแลบจนพ่อคุณบอกผมเป็นตัวอย่างที่หายาก
เดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าจะดูไงว่าใครเก่งที่สุดกูเนี่ยสร้างขึ้นมาในแลบจนพ่อคุณบอกผมเนี่ยตัวอย่างที่หายากคือเหมือนเขาก็เปรียบเทียบว่าแบบว่ามันเป็นผลงานแลบมันไว้ทำผลงานวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นที่แบบว่าพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาพัฒนารามขึ้นมาในแลบผมเป็นตัวอย่างที่หายากขนาดพ่อคุณน่ะยังบอกเลยว่าผมมาหายากเป็นตัวอย่างที่ดีที่หายากทำให้ผู้มีประสบการณ์เขากลัวตอนคนเปรียบเทียบผมเหมือนเอมิเนม
ก็คือเขาเป็นแบบ rare item อะไรอย่างเงี้ยหายากอะไรเงี้ยเฮ้ยมีคนเปรียบเทียบกูเหมือนอีมิเนมด้วย
ไอ้เฮียนี่เหมือนเอมิเนมเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่สำเนียงภาษาอังกฤษเขาอะเนาะอย่างที่เราได้มากชอบมาก
โคตรได้โคตรได้ โฟเฟอร์อะไรแบบโอ้โหได้สุด
แต่ความฝันของผมมันเหนือกว่าที่พูดคนเรามันจากที่พูดมากูต้องเอาแบบมากกว่าที่เราพูดอะมากกว่าที่กูพูดอะไรเงี้ยไอ้พวก hater ชอบภาวนาให้ผมไปต่างประเทศแล้วจากไป
อ๋อคือมันงับแต่ภาษาอังกฤษไงไปอยู่เมืองนอกไปอะไรอย่างงี้
เออ เออ ใช่
ปิดท้ายด้วยพวกที่ชอบด่าว่าผมกากมันก็คงเป็นความแตกต่างของเทพเจ้ากับลูกหมา
โอ้โ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยอยากอ่านภาษาอังกฤษมันแบบเอ้ย
เอออยากอ่านภาษาอังกฤษเลยอะว่าเป็นยังไง
คำมันน่าจะเฟี้ยวมากอ่ะเออ
เออ ผมเลยขึ้นเครื่องบินและเดินทางไปทั่วโลกให้คนไทยกับคนลาวแบบแกเป็นตัวแทนดิซับกันว่าเป็นตัวแทนงี้มันการสังหารหมู่กับการที่ผมจะฆ่าแบบคิวบิดเนี่ยเพราะเนี่ยคือรีจิสที่สร้างวาจาอย่างไพเราะมันก็ฟังไพเราะดีอะ
มันก็ฟังไพเราะนะแต่พอแปลออกมาแล้วก็ดูแบบโหดนะ
ใช่ ดูโหดอยู่พอแปลออกมา
เออ ที่มึงมองว่ากูกากอ่ะเพราะแบบความต่างชั้นของเทพเจ้ากับลูกหมาเหี้ยชอบคำนี้ว่ะ
น่ารักอะ
ที่มึงไม่เข้าใจสิ่งที่กูทำเพราะมึงเป็นแค่ลูกหมาไงแต่กูแบบระดับเทพเจ้าแล้วก็ไม่แปลกที่มึงจะไม่เข้าใจสิ่งที่กูทำอะไรอย่างเงี้ยชอบคำนี้
อื ม อืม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  เออ
<laughs> เทพเจ้ากับลูกหมา
จริงต่อไปซิก้าวอยนะคะถ้าไม่มีใครพูดกูขอพูดเรื่องพีซละกัน
สันติสันติทำดีไม่มีชีทโค้ด
สันเต้ ไม่มีโกงอ่ะก็คือกูไม่โกงอ่ะทำกูทำดีจากใจจริงอ่ะกูชอบฟังเพลงชิลๆกู feel ทั้ง West และ East Coast
ชอบฟังเพลงชิลๆได้หมดอะไม่ว่าจะแนวไหนจะแนว West Coast หรือว่า East Coast กูไม่เลือกฝั่ง
Yes.
เห็นกูเดินยิ้มขำตรงเนี้ยเห็นกูเดินยิ้มแล้วเขายิ้มอ่ะไม่ดีบ้า I'm just feel in stone
Stone ก็คือ
stone กันโคตรหนักบูมเคยเห็นหว่องร้องเพลงนี้อยู่ <laughs> กูพีตลอดแต่อย่าให้กูเปลี่ยนไปเป็น beast mode
โหมดอสูรกูเนี่ยสันติตลอดกูชิลตลอดแต่ถ้ามึงแบบยุ่งกับกูมากๆกูแบบกลายเป็นอสูรอะไรอย่างเงี้ย
ไปอีก จริง สตาร์ต่อให้โลกมันเหี้ยยังไงก็ตามทีแต่กูยังเชื่อในการทำความดีจริงอ่ะ
ท่อนนี้มันพันมากเลย
ใช่ชอบการที่เขาลองแล้วแล้วก็ชอบความหมายที่เขาพูดคือบูมเคยบอกหลายๆคลิปเนาะที่พวกเราบอกคือโลกมันโหดร้ายเว้ยแต่อย่างน้อยอ่ะเราก็ยังต้องทำความดีอ่ะไม่ใช่ว่าโลกโหดร้ายเราต้องมาโหดร้ายตามโลกเว้ย
ใช่ใช่
เราก็ยังต้องทำความดีอาจจะไม่ต้องดี 100% ขนาดนั้นค่ะคนเราก็อย่างที่บอกทั้งมีแบบเทาแต่ไม่ต้องขาวแบบขาว 100% ทำให้โดนกดดันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือบางทีโดนเหี้ยมาเราไม่ต้องไปเหี้ยกลับทำเหี้ยเหี้ยกลับใส่เขาก็ได้ถ้าเราทำแบบนั้นเราก็กลายเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ชอบท่อนเนี้ยมันพันแต่ต่อให้โลกมันเหี้ยยังไงก็ตามทีกูยังเชื่อในการทำความดีเออมันพันมันลงอ่ะ
เราก็ ถูก ต่อให้ทุกคนมันเหี้ยมันถุยน้ำลายอย่างงี้ก็ตามอะแต่ถ้ามึงรู้ว่ามันไม่ดีมึงก็อย่าไปทำตามดีอันนี้ที่หวังบอกเมื่อกี้ใช่มึงจะไปยากอะไรชีวิตถ้าดีมาก็ดีต่อไม่ต้องไปมีอะไรหรอก
ใช่ใช่
limit สมองกูไม่มีกรอบมอ
โอ้
เนี่ยนั่นน่ะ
นี่ก็พันนะดีมาดีตอบแต่เหี้ยมากูไม่ต้องไปเหี้ยกลับก็ได้กูแค่ไม่ยุ่งกับมึงไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปมีกรอบ
Yes.
limit คือไม่ต้องไปมีขีดจำกัดหรืออะไรที่มันจะมาปิดกั้นสิ่งที่เราคิดสมองกูไม่มีกรอบเออมันดีออกมันดี
ใช่ มันดีออก
มันอีดอก
มันดีออกที่ชีวิตจริงมันดีกว่าที่มึงพิมพ์ลงคีย์บอร์ด
เอ้ยนี่ก็พันอีกแล้วอ่ะ
ที่ชีวิตจริงมันแบบมันดีกว่าที่มึงลงพิมพ์ลงคีย์บอร์ดนะมึงเคยพูดในเพลงไหนวะล่าสุดเนี่ยเพลงนี้ที่บอกว่าการที่โพสอะไรไปเลยแม่งมันไม่ได้ดีเด้อเว้ยคือมานั่งย้อนดูอ่ะมันจะเตือนเราทุกปีว่ากดปัญญาอ่อนมากเลย
ใช่ เราเนี่ยเต็มเลยไอ้เหี้ยดราม่าอกหักตลอด
เนาะบุ้ม ว่องเยอะมากมึงเคยไปย้อนอ่านด้วยตอนคบกันแรกๆ
วันๆมีแต่เรื่องผู้หญิงแม่ง ชีวิตกูเนี่ย
<laughs> ปัญญาอ่อน
เออ
กูเคยมีคำถามมากมายและ hiphop คือคำตอบ ไทยลาว connection นี่มันแค่เริ่มต้นชอบท่อนนี้ ทุกอย่างมันจะกว้างกว่านี้นี่มันแค่เริ่มต้น respect เพลง respect คน respect โลก กูทำเพลงเพื่อสนองตัณหาและกูทำเพื่อ connect โลก ชอบคำนี้เหมือนกัน
คำนี้มันเหมาะกับที่อยู่ในโปรเจกต์เนี้ยตอนนี้เขาก็ connect ไทยกับลาวละแล้วเขาอยากจะเนี่ยทำเพลงออกมาเชื่อมต่อคนทั้งโลกด้วยเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตไม่แน่เนาะ
จะบอกว่าแต่ละคนนี้คือ
Yes.
represent ตัวเองหมดเลยซิกาวอยคนเดียวที่พูดเรื่องก็มี represent ตัวเองด้วยอ่านสิ่งที่กูชอบสิ่งที่กูเป็นยังไงด้วยแล้วก็พูดถึงสังคมสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรด้วยนะว่าอย่าไปทำเหี้ยๆตามกันกูยังเชื่อในการทำความดีถึงโลกมันจะเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยดีทุกคนอ่ะมันเป็นรามเป็นอะไรที่มันมีความหมายนะแสดง
ใช่
attitude ทัศนคติของแต่ละคนว่าคิดยังไงต่อชีวิตที่เขาเป็นอยู่ต่อ hiphop ต่อสิ่งที่เขาทำผมชอบรายการนี้ตลอดเลยว่ะ
เนาะ
คือถ่ายรายการนี้ทีไรแม่งล่อไปครึ่งชั่วโมงตลอด
ครึ่งชั่วโมงอันนี้เกินครึ่งชั่วโมงแล้วด้วย
เออ
สำหรับบูมถึงสาย lyric จะมีคนดูน้อยหรืออะไรก็ตามแต่มันคือคุณภาพเว้ยมันคือในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันจริงอะจากที่เมื่อก่อนอย่างที่บูมบอกคือบูมไม่เคยฟังแต่พอบูมมาฟังบูมโฟกัสที่เนื้อร้องอย่างเดียวทุกเพลงทุกวันนี้บูมฟังก็โฟกัสที่เนื้อร้องโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ Thailand x Laos Hip Hop Connection นะคะ episode 1นะคะมา episode 1ยังแบบขนาดเนี้ย
episode 2 ออกแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะตามให้ทันนะครับ
ตามให้ทันนะคะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกคนที่
Yes.
connect กันนะคะขอบคุณทั้งประเทศลาวแล้วก็ประเทศไทยที่ช่วย
ใช่
run ไปพร้อมกันนะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนที่ connect กับเรานะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะคะ
บาย